เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น ใบแรกครับ ถล่มเจ้ามือนะครับ เด่นเหนือเด่น 1 013 13 16 เด่นใต้เด่น 7 ครับ 73 และก็ 76 ใบต่อไปครับ เป็นคนชี้โชคนะครับ เด่นเหนือ 2 920 328 20 24 28 เด่นใต้เด่น 8 ครับ 13 17 83 และ 87 ใบต่อไปครับ เป็นซูเปอร์เฮงเฮงนะครับ เด่นเหนือ 1 ครับ 813 016 13 16 เด่นใต้เด่น 0 40 และ 80 ต่อไปเป็นบัวทองนะครับ ให้ 816 14 10 และ 16 เอาให้รวยครับ 33 30 31 35 และ 39 พญาคันคาก 50 51 54 59 และ 55 เลขธูปปู่ งวดประจำวันที่ 16 เมษายน 539 สิงห์เหนือครับ 88 80 81 89 เสือใต้ 90 91 96 และ 99 ถล่มปัตตภีช่าง ดาวเด่นเหนือ เด่น 3 กับเด่น 0 ดาวเด่นใต้ล่าง เด่น 4 กับเด่น 9 เทพีแห่งโชคลาภ เด่น 3 13 23 และ 93 อาจารย์เพชรอรัญนะครับ เด่นเหนือ 1 10 12 14 เด่นใต้ เด่น 5 15 75 และ 85 อาจารย์ธนพล เด่น 3 936 37 36 สี่แฉกครับ เด่น 9 591 597 97 90 91 98 ฟ้าบันดาลทรัพย์ เด่นเหนือ 5 52 58 5 52 58 95 15 เด่นใต้เด่น 0 03 40 07 60 ผังเลขเด็ดครับ เด่น 8 เด่น 1 เด่น 6 และเด่น 2 อาจารย์ณัฏฐ์ครับ เด่น 1 กับเด่น 2 18 19 13 01 41 61 25 26 27 82 92 42 แนวทางใบต่อไปนะครับ เป็นพลังเต่าหับนะครับ ให้เด่น 9 กับเด่น 7 90 19 92 89 73 76 57 47 ใบต่อไปครับ เป็นลอตเตอรี่ชี้โชคนะครับ เด่น 5 เด่น 1 และเด่น 9 50 10 90 52 12 92 53 13 93 56 16 96 อาจารย์วิหกแจกโชคครับ ให้เด่นเหนือเด่น 1 18 12 14 13 01 51 71 91 เด่นใต้เด่น 6 68 62 64 63 06 56 76 และ 96 ครับ